ใช่อยากเล่นเกม
เล่นเกมใช่ไหมคะก็ตอนนี้เราแบ่งเป็น2ทีมใช่ไหมคะทีมสีฟ้ากับสีชมพูตามเหมือนในเส้นป้ายของเราแล้วค่ะเกมของเรานะคะก็คือ เกมใบ้คำนั่นเองค่ะค่ะแต่ว่าเรายังไม่รู้หมวดใช่ไหมว่าแบบทีมไหนจะเล่นหมวดไหนเพราะฉะนั้นเราจะส่งตัวแทนไปเป่ายิงฉุบเลือกหมวดกันก่อนค่ะ
เดี๋ยว
ทีมเราไม่มีคนมีดวงเลยอะ
สีมงคลค่ะสีมงคลไป
ไปค่ะโมเน่ค่ะ
โมเน่ความคาดหวังของหมู่บ้าน
ทำไมไม่เอาอีฟมา
พี่ทำบุญมาเยอะ
วันนี้ใส่สีไม่ดีมาปล่อยให้น้องไปเถอะ
ไม่ได้เป็นไรให้อภัย
เป็นคู่แข่ง roommate กันเราเป็น
เดี๋ยวนะถ้าเป่ายิงฉุบชนะเราได้เลือกหรอหรือว่าไง
roommate
เอาคนที่ชนะได้เลือกแล้วกัน
ใช่ชนะได้เลือก
จังเก้นเลยเหรอ
จังเกนใครโอย
หนึ่งแมตช์เบาๆ
ตุงมันร้องว่าไงนะ ตุงอะไรอะโอ้ยตุงโอ้ยตุงตุงโอ้ย
ตุง
โอ้ยแล้วก็เป่ายิงฉุบ
คนแพ้ได้เลือก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เราไม่
มีสองหมวดค่ะหมวดอะไรบ้างคะพี่ป๊อป
ไม่ สีฟ้าไม่เหมาะกับดวงจริงๆอะ
เราจะบอกชื่อหมวดมันก็จะไม่สนุกไงคะเราก็จะให้เลือกซ้ายขวา
ค่ะให้โยเกิร์ตเลือก
ใช่โย
เกิร์ตเอาแน่
หน้าพี่ป๊อปแบบ
ไม่ได้
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
อ่ะเปิดพร้อมกัน
1
2 3
ชะ
โอ้โห
ยาก
เดี๋ยวจะว่าเราแพ้แน่เลยอ่ะ
โอเคงั้นไม่บายเธอยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้ยโทษนะคือแบบสีฟ้าเก่งอยู่แล้ว ชนะแน่
วันนั้นเธอก็พูดแบบนั้นน่ะวันนั้นน่ะ
ๆวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจสีดำ
วันนี้มาเป็นสีดำ
อยากซ้ำรอยหรือเปล่าคะอยากซ้ำรอยแบบแพ้
เอ้ย
ของจริงไม่พูดเยอะเว้ย
กติกากติกา
กติกา
กติกานะคะก็คือเราจะให้เวลาทีมละ1 นาทีครึ่งใครที่จะเป็นคนทายนะคะ ก็คือจะมายืนถือป้ายอย่างงี้ใช่แล้วก็ให้เพื่อนๆในทีมเป็นคนทาย
ได้
งั้นเราก็เริ่มที่สีฟ้าไหม
เอ้ยสีชมพู
เอาสีแพ้เล่นก่อน
ทีมเก่งไงทีมเก่งไง
ทุกคนว่าสีไหนเริ่มก่อนดีคะชมพูเนาะ
สีชมพูเริ่มที่หลัง
เดี๋ยวชมพูเริ่มก่อนค่ะ
เธอไม่เคยได้ยินหรอว่าคนแพ้เขาต้องดูแลตัวเองอะฮะ
เราซาวเสียงเชียร์ดีกว่า
ได้
เราวัดจากเสียงดีกว่า
ใครอยากให้สีชมพูเริ่มก่อนกรี๊ดค่ะกรี๊ดดังๆกรี๊ดอีก
สีชมพูค่ะสีชมพูเริ่มก่อนกรี๊ดค่ะ
ลืมสีตัวเอง
ใครอยากให้สีฟ้าเริ่มก่อนกรี๊ดเลยโอ้ย
เห็นไหมสีชมพูเริ่มก่อน
จำไว้เลย
เราไม่ร่วมมือกันเลยอะเรามาอยู่
สีชมพูเริ่มก่อน
สีชมพู
โกรธแนว
มาได้คนเก่งไม่พูดเยอะ
ใช่คนเก่ง
ใครเป็นคนทายดี
ได้
เชิญคนดวงดีตอนนี้ไปเลย คุณพี่ก็ได้มา
อ่ะพี่เอิญค่ะ
มาค่ะ
ใช่
ห้ามใช้เสียงนะคะ ใช่ลืมบอก
งดใช้เสียง
อุ้ยแล้วใครจับเวลา
นี่ค่ะ มีทีมงาน
จับเวลาให้หน่อยนะคะที่พร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมนะคะหน้าชื่อ
เจ็ดว้าว
แมวก็มา
โอ้โหหมา โอ้โห
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเสือสิงโตแมว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรหมีเอ้ยหมี
โอ้โห
ไปหมีเฉยหมี
มาค่ะ
เออ
เอ้ยอะไรอะน่ารัก
ขอหันไปที่คนดูอีกทีนึงค่ะ หันไปที่คนดูอีกทีนึง
อะไรสิอ้อนอ้อนเหรอแมวแมวอ้อนหมาเห่าอะไรปลาปลาปลาเฮ้ยอะไรอันนี้คืออะไรอะ
ปลาไงพี่
ปลาปลาอะไรแมวหมูฉลาม
เฮ้ย ห้ามช่วย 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 อย่าช่วย
ข้าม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 
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว แพ้แล้วเนี่ยสีชมพู
ปลาเส้นปลาอะไรวะปลาคอปลาอะไรวะปลาอะไรปลาท้องปลาท้องโอ้ยปลาเส้นเมื่อกี้โอ้โหอะไรไอ้จิงโจ้ไม่ใช่อะไรไก่ไก่กระตากระตาอะไรอะไรอะอะไรอันนี้อะไร
15 วิสุดท้าย
หมาหมาหมาตัวเล็กหมาแคะหมาปลาหมา
9
8 7 6 5
หมี
4 3 2 1 หมดเวลา เมื่อกี้ได้กี่คะแนน เฮ้ย
1
โอ้20
20
ใครพูดสิเอานมไป
อันนี้ไม่น่าใช่แล้ว
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้
แมว
ก็แมวแล้วไงอ๋อแมวน้
เขาตะโกนอยู่พี่ออน พี่ออน
ำไม่เธอต้องทำแบบเนี้ยน้ำแบบกินน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่เราฉันใบ high tension เธออะไรนะ
อะไรวะ
หมีหมี
จาบาจาจาบาจา
อุ้ยผิดเพลงไปอีกเลย
อุ้ยซ้อมเยอะซ้อมเยอะ
เมื่อกี้ตัดออกได้ไหมอะไรอยู่อะ
สรุปเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
ได้5 อันค่ะ
โอ้โห
โอ้เก่งมาก
ห้าคำห้าคำ
ห้าค
เดี๋ยวเราจะมาโชว์ความเทพของเรา
เออโฮไปเลยโฮไปเลย
ไป
ไปเลยเป็นคนไทย ต้องเป็นเธอ
จัดมาเลยค่ะ
อุ้ยไม่กล้าเล่นแล้วว่ะ
อ่ะสีนุนพร้อมหรือยังครับ1 2 3
ไปเลย
อุ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก
ตู้เสื้อผ้าโอ้เร็วเร็วโอ่งอ่างอาบน้ำที่ซักผ้า
ใช่หรือเปล่าจักรยานหรือเปล่าจักรยานหรือเปล่าใช่เปล่า
หม้อหุงข้าวเปล่า
ระวังตกเวทีนะคะพี่
โถส้วม
ใช่เปล่าใช่เปล่ารถหรือเปล่ารถหรือเปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรอะไร
ทีวี
อะไรอ่ะสี่แล้วสี่แล้วค่ะ
ไม้ถูพื้นที่ดูดฝุ่น
เวลาใกล้หมดหรือยังคะพี่
หมดยังเหอะหมดยัง
เวลาค่ะหมดเวลา
หมดยังหมดยัง
เฮ้ยเฮ้ยโมเน่พูดค่ะเมื่อกี้โมเน่พูดเฮ้ยไม่ยอมค่ะไม่ยอม
ไม่ยอม
ที่รีดผ้าเตารีด
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
ถูพื้นไม้ถูพื้น
30 วิค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
หนูแพ้แล้วไหมพี่
ไปยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลำโพง
เฮ้ย
กูของแถวนี้มันเยอะอะกลับเถอะไม่เอาแล้ว
ชนะค่ะสีชมพูโอ้ยสีฟ้า
เอาสีชมพูชนะใช่ไหมคะ
สีชมพูชนะ
ค่ะ
โน้ตบุ๊ก
เฮ้ยหมดเวลาเลยยัง
ไปทีม
มันหมดเวลาแล้ว
คอม
5 4 3
ไม่ใช่อะไรนะ15
อีก15 วิค่ะ
โอ้นานมาก
เราเอาของฝั่งนู้นมาทายด้วยไหม
ได้ยังคะสรุปเธอเสร็จกันยังคะ
ทุกคนว่าสีฟ้าชนะไหม
หมดแล้ว
น้อง
เก่งขนาดเนี้ย
นี่ไง
คิดไปแล้วเชียว
ขนาดแมสวันนี้ยังเป็นสีฟ้าเลย
อุ้ย
ใช่
แอลกอฮอล์เป็นสีฟ้าเลยนะ
เห็นไหมบอกแล้วเรื่องความเก่งอ่ะให้สีฟ้า
โอเคอ่ะ
ไม่มีดวงเฉยๆอ่ะตอนนั้น
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
อะไรสิอ่ะ
สรุปคะแนนนะคะ เป็นว่าสีฝั่งนู้นได้เท่าไหร่คะ
ได้เยอะมากแบบนับไม่ถูก
เลยอะค่ะ จริงป่ะจ๊ะ
จริงๆคะแนนคือไม่ต้องสรุปก็ได้ก็รู้ๆอยู่ว่าสีเรา
สรุปให้
แพ้
เรารับบทเป็นคนแพ้ไปค่ะวันนี้
มีบทลงโทษกับรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยใช่ไหมคะ
มีของรางวัลใช่เราได้
อุ้ยลืมคิดถึงของรางวัลเลยเมื่อกี้เลยคิดไม่ออก
อุ้ยดูของรางวัลเลยนี่ค่ะ
เธอจะเป็นคนชนะที่ใจดำเหรอ
ใช่
ไม่แบ่งเพื่อนเหรอ
มีน้ำใจเปล่า
แบ่งหน่อยไม่ได้หรอคะคุณเธอนิดนึง
อดนะสีชมพู
อ้าวนี่ไงไม่เป็นใจแล้วนะไม่ออกไม่อยากให้สีฟ้ากินอ่ะ
อ้าว
นี่ก็ทำ
ตักไหมคะ เปิดแล้วตัก
คุณทีมงานคะช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม
ไงอะคะ
บีบบีบบีบคุณบี้เดี๋ยวเปิดฝาตักก็ได้ค่ะ
เห็นไหมว่าชัยชนะมันไม่อยากเป็นของพวกเธออะ
ไม่จริง
ดูก็รู้แล้วว่าไม่ได้กินแน่นอน
โชค ชะตาไม่เข้าข้าง
เราจะได้ไหม
โอเค ค่อยกิน
โอ้
ได้
ค่อยกิน
ดีเราจะไปแย่งข้างล่าง
ใช่เออ
ไม่ให้กิน
ไม่ให้หรอก
ใช่เธอกินอย่างละนิดไม่แข็งแรงแต่เราอะกินนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
ขายของขายของ